เสียงอ่าน status จากเพจดังติน วันที่ 17 สิงหาคม 2564 เนื้อหา อารมณ์เป็นสัญลักษณ์ของตัวตนดิบๆ ความเชื่อเป็นสัญลักษณ์ของความยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นตัวของตนที่ยังดิบอยู่ หรือสุกงอมบ้างแล้ว หรืออีกทีก็เป็นสิ่งที่เหนือกว่า ใหญ่กว่า ความรู้สึกในตัวตนขึ้นไป เหตุผลเป็นสัญลักษณ์ของเป้าหมายที่ต้องการ ซึ่งอาจอยู่เหนืออารมณ์และความเชื่อ เมื่อจำแนกไว้ในใจอย่างนี้ คุณจะตอบคำถามตัวเองได้ข้อหนึ่งคือ ทำไมจึงเป็นคนเจ้าอารมณ์ ทำไมถึงเป็นคนชอบเถียง หรือทำไมเป็นคนชอบใช้เหตุผล คนเจ้าอารมณ์ชอบทะเลาะกับคนอื่น แม้ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะสมองถูกเทรนวันแล้ววันเล่า ให้จดจำว่าความรู้สึกดิบๆ และตัวตนที่ใหญ่คับฟ้า คือศูนย์กลางโลก โลกต้องหมุนรอบตัวกู ไม่สำคัญว่าใครจะว่ายังไง อะไรผิดอะไรถูกไม่ต้องไปสน เสียงในหัวมีแต่โน้ตเสียงสูงหรือเสียงปี๊ดแหลมเสียดแทง กบเสียงจากโลกทั้งใบได้หมด คนชอบเถียง ชอบเอาถูกเอาผิด จิตยึดมั่นถือมั่นสูง บางทีเถียงในเรื่องที่ไม่มีใครรู้จริง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับบุคคล ความเชื่อเกี่ยวกับศาสตร์ที่จับต้องไม่ได้ ความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิศาสนาที่เน้นเบื้องบน เมื่อวิธีคิดมีหัวขบวนประมาณว่า ฉันจะเชื่อของฉันอย่างนี้สักอย่าง หลายครั้งก็เปลืองเวลาในชีวิตไปเปล่าๆ กับการรบพุ่งทางความเชื่อ แต่ก็ยังดีกว่าคนชอบทะเลาะตามอารมณ์ เพราะเสียงในหัวแบบคนชอบเถียงมีหนักบ้าง เบาบ้าง แหลมปรี๊ดบ้าง เสียงทุ้มบ้าง ขึ้นอยู่กับจังหวะว่าหูเปิดหรือหูปิดตอนไหน ไม่ใช่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ท่าเดียว คนช่างคิดเป็นเหตุเป็นผล เปลี่ยนอารมณ์และความเชื่อของตัวเองได้เรื่อยๆ ตามข้อมูลและหลักฐานที่ปรากฏไม่เสียเวลาเปล่าไปกับอารมณ์และความเชื่อ ใช้ชีวิตแบบเคยชินกับโจทย์เฉพาะหน้าว่า นาทีนี้ควรให้ความสำคัญกับเป้าใบไหน ถ้าต้องขัดแย้งทางความคิดกับใครก็คำนวณในใจไว้ก่อนเลยว่า การพูดคุยจะออกอ่าวหรือเข้าฝั่ง เสียงในหัวจึง ออกแนวโมโนโทน ราบเรียบสม่ำเสมอ แทบ ไม่มีโดด แทบไม่มีปรี๊ด สำหรับความเป็นพุทธ พระพุทธเจ้าสรรเสริญบัณฑิตผู้ใช้เหตุผลและหลักฐาน เช่น เคยมีกรณีพระอรหันต์องค์หนึ่ง ถูกกล่าวหาว่าขโมยของ พระศาสดาก็ตรัสเรียกพระอรหันต์ท่านนั้นมาไต่สวนในที่ประชุมว่า ขโมยของไปจริงหรือไม่ ท่านตอบง่ายๆซื่อๆตามวิถีของท่านว่า พระองค์ทราบดีอยู่แล้วว่าข้าพระองค์ทำหรือไม่ทำ พระศาสดาก็ตรัสว่าท่านไม่ควรกล่าวเช่นนี้ นี่ไม่ใช่วิสัยที่บัณฑิตพึงกล่าว นี่ย่อมบ่งชี้ว่าพุทธเรามีแนวทางการแสดงออกแบบมี หลักฐานมีเหตุผล ไม่ใช่เอาความเชื่อในบุคคลเป็นตัวตั้ง ต่อให้รู้ กันเป็นภายในว่าหมดกิเลสแล้วก็ตาม ทุกคนเริ่มชีวิตจากอารมณ์ ทุกคนต่อยอดอารมณ์ด้วยความเชื่อ แต่ไม่ทุกคนที่มาถึงขั้นของชีวิตที่มีเหตุผล และชีวิตที่มีเหตุผลก็เป็นปัจจัยสำคัญ ให้เข้าทาง แบบพุทธแท้ หากสำรวจตัวเองได้ความว่าคุณเจรจากับใครด้วยเสียงในหัวแบบโมโนโทนเป็นประจำ ก็นั่นแหละ สัญญาณบอกว่าคุณเหมาะกับเส้นทางแบบพุทธแล้ว โอ้วันนี้สุดยอดจริง ขอบคุณครับ โปรดติดตามเพจดังตินในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ